สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะนักเรียนทั้งสองห้องนะคะ ทั้งห้อง A และห้อง B ของเรานะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 ของคุณครูจิ้มนะคะ คุณครูจิ้มขอสอนต่อเนื่องนะคะ มาจากคลิปที่ 3 นะที่คุณครูจิ้มพานักเรียนสอน เรื่อง ขอโทษค่ะพานักเรียนเรียนเรื่องนะคะ การผันอักษรหรือการผันวรรณยุกต์นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ และเป็นอะไรที่ต้องทำความเข้าใจเป็นอย่างมาก ในวิคนี้นะคะ คุณครูจิ้มก็จะวนเวียนอยู่ในการผันอักษรการผันวรรณยุกต์นี่แหละค่ะเนาะก็คุณครูอยากให้เด็กๆทำความเข้าใจให้ได้ เพราะว่าการผันวรรณยุกต์การผันอักษรเนี่ยเราจะต้องใช้ไปจนถึงป.6 จนถึงมัธยม ถ้าใครอยากเรียนเป็นครูภาษาไทยนะคะ ก็ต้องใช้จนไปถึงมหาวิทยาลัยเลยค่ะ และเราจะต้องมีเทคนิคในการจำไตรยางศ์ก็คืออักษรสามหมู่นะคะ ก็คือหมู่สูง หมู่กลาง หมู่ต่ำนั่นเอง ยิ่ง ไตรยางศ์ของเราเนี่ยยิ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าทำไมอักษร กลางมีกี่ตัว อักษรสูงกี่ตัว อักษรต่ำกี่ตัวอักษรกลางนะคะ ผันได้ครบ5เสียงนะคะ ก็จะมี9ตัว อักษรสูงผันได้3เสียงมี11ตัว อักษรต่ำผันได้3เสียงเช่นกันมี24ตัว แต่อักษรต่ำเนี่ยเราต้องไปแบ่งออกว่าเป็นต่ำคู่ต่ำเดี่ยวนะคะ ต่ำคู่จะมี14ตัว ต่ำเดี่ยวจะมี10ตัวนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องจำนะคะ ในขณะที่เราคุยกันอยู่นะคะ คุณครูจิ้มขอแชร์ข้อมูลเนาะ ขอแชร์ข้อมูลขึ้นให้เด็กๆก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ ระหว่างที่เรารอข้อมูลอยู่เนาะ คุณครูจิ้มก็จะอธิบายไปด้วยนะคะ ตอนนี้ข้อมูลยังไม่ขึ้นนะคะ เด็กๆค่ะ การผันวรรณยุกต์นะคะ เราต้องหาเทคนิคในการจำให้ได้ วันนี้นะคะ หรือคลิปนี้คุณครูจิ้มก็จะมีเทคนิคดีๆนะคะ มาช่วยในการจำเนาะ เพราะว่าเทคนิคของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่าครูแต่ละท่านที่สอนเรามานะคะ ก็อาจจะมีเทคนิคในการจำที่ไม่เหมือนกันเนาะอย่างคุณครูจิ้มนะคะ โอ้ขึ้นเลยหน้าแรกนะคะ นี่เขาเรียกว่าไตรยางศ์นะคะ อักษรสามหมู่นะคะ หมู่สูงนะคะ เราเริ่มต้นจากหมู่สูงเนาะ หมู่สูง ก็คือมีเทคนิคในการจำอย่างไร ของสำหรับครูจิ้มแล้วนะคะครูจิ้มใช้ สักครู่ค่ะครูจิ้มจะใช้ฉันฝากขวดขี้ผึ้ง ดูตรงนี้นะคะฉันฝากขวดขี้ผึ้งใส่ถุงให้เศรษฐี ฉันฝากขวดขี้ผึ้งใส่ถุงให้เศรษฐีหรือบางคนอาจจะชินคำว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันกวดฐานสารศีลนะคะแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะเทคนิคของคุณครูแต่ละคนที่เคยสอนเรามานะคะก็พยัญชนะทั้งหมดนะคะก็จะมี11ตัวนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ทีนี้ไปดูอักษรกลางค่ะอักษรกลางนี่ชัวร์อยู่แล้วค่ะอักษรกลางนี่เขาผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมด5เสียงนะคะ ทั้งหมด5เสียงนะคะ รูปวรรณยุกต์มี4รูป5เสียงนะคะสามัญเอกโทตรีจัตวานะคะ ทีนี้เทคนิคในการจำเหมือนกันง่ายที่สุดก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองนะคะมีพยัญชนะ9ตัวนะคะก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองนะคะทีนี้มาดูอักษรต่ำนะคะอักษรต่ำตัวนี้นะคะผันได้3เสียงนะคะแต่อักษรต่ำนี่เป็นอะไรที่เด็กๆจำยากมากเพราะอะไรรู้ไหมพื้นเสียงของเขาเป็นพื้นเสียงสามัญ แต่รูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันรูปวรรณยุกต์เอกเสียงจะเป็นโทรูปวรรณยุกต์โทเสียงจะเป็นตรีนั่นเองนะคะทีนี้นะคะเด็กๆดูนะคะอักษรต่ำคู่ที่ครูจิ้มพูดไปเมื่อกี้อักษรต่ำคู่จะมี14ตัวเพราะว่าอักษรต่ำรวมกันมี24ตัวอักษรต่ำคู่นะคะมีอะไรคะ มี14ตัว ที่เราควรจะท่องจำก็คือขอซูมให้นะคะอ้าว แล้วแต่เทคนิคในการจำของแต่ละคนนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่ออ้าว ซื้อช้างห่อ ทีนี้ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือพยัญชนะที่จะต้อง เอามาจับ นะคะเอามาจับใส่เสียงของพ่อค้าฟันทองเดี๋ยวครูจิ้มมีเทคนิคให้นะคะหรืออีกเทคนิคหนึ่งนะคะครูจิ้มจะบอกว่าเพื่อนซีใครชอบทำฟันฮะ เพื่อนซีใครชอบทำฟันฮะนะคะอีกเทคนิคหนึ่งในการจำอักษรต่ำคู่นะคะทีนี้อักษรต่ำเดียวนะคะมีทั้งหมด10ตัวนะคะ งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมรีโลกนะคะมีทั้งหมด10ตัวให้จำนะคะทีนี้ทุกครั้งนะคะที่คุณครูจิ้มทำงานไม่ว่าจะงานอะไรที่เกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์หรือ การผันอักษรนะคะที่เกี่ยวข้องกับไตรยางศ์ขึ้นมาเนี่ยครูจิ้มจะมีกระดาษทดขึ้นมาเลยนะคะกระดาษทดโอ้ยเหมือนวิชาคณิตศาสตร์เป๊ะเลยใช้กระดาษทดนะคะ ครูจิ้มจะต้องทำยังไงก็ได้ทำให้ตัวเองจำได้ครูจิ้มก็จัดการกระดาษทดขึ้นมาเลยครูจิ้มจะใช้เทคนิคของคุณครูจิ้มให้ดูนะคะ ปึ๊บ สักครู่ค่ะ นี่เทคนิคในการจำของคุณครูจิ้ม นะคะอ้าวเห็นชัดไหมคะ ครูจิ้มจะแยกเลยค่ะพอได้กระดาษมาปุ๊บคุณครูจิ้มจะแยกเลยว่า อักษรกลางมีกี่ตัวนะฉันต้องมานึกก่อนมานึกก่อนอักษรกลาง ไก่นะคะสักครู่นะคะครูจิ้มขอเปลี่ยนปุ๊บ ไก่ก็กอไก่จิก จอจาน เด็ก เด็กเมื่อมีดอเด็กแล้วต้องมีดอชดานะคะขอคุณครูจิ้มซูมให้ ตายเมื่อมีตอเต่าต้องมีตอประตัก บนปากโอ่งครบ9ตัวไหมคะครูจิ้มก็ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอ้าว9ตัวติ้งอ้าวกระดาษทวดของคุณครูจิ้มมาแล้ว ทีนี้ครูจิ้มก็มาอักษรสูงอันนี้คือเทคนิคในการทำงานของคุณครูจิ้มนะคะตอนครูจิ้มเรียนหนังสือสมัยเป็นเด็กนะคะเหมือนที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยอักษรสูงแต่อักษรสูงนะคะคุณครูจิ้มถนัดแบบนี้นะคะเด็กๆ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันขวดฐานสารศีลนะคะครูจิ้มก็ไปเลยผี ฝากถุงข้าวสารให้ฉันขวดฐานสารสีฤาษีนั่นเองนะคะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆสังเกตว่า คำที่เขาเอามาให้เราจำนะคะจะเป็นแม่กอกาเขาจะให้เราจำพยัญชนะต้นของเขานั่นเองนะคะครบไหมคะครบ11ตัวนะคะอ้าวทีนี้มาตรงอักษรต่ำนะคะอักษรต่ำมี24ตัวนะคะอักษรต่ำมี24ตัวทีนี้คุณครูจิ้มก็มาแบ่งออกเป็นอักษรต่ำคู่นะคะ14ตัวอักษรต่ำคู่14ตัวครูจิ้มถนัดคำว่า ผีอัก อะไรคะ พ่อค้า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่ออ้าวเห็นไหมคะพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อทีนี้เรามาจับคู่เสียงของเขานะคะให้ครบ14ตัวพ่อมีพอพานมีพอพานต้องมีพออะไรต้องมีพอสำเภานะคะมีพอพานต้องมีพอสำเภามีคอควายต้องมีคอคนมีคอระฆังฟังเสียงนะคะคอควายคอคนคอระฆังเสียงเขาจะมาคู่กันอ่ะทีนี้ฟันฟอฟันมีเสียงไหมคะมีคู่เสียงไหมพยัญชนะไม่มีคู่เสียงนะคะก็แดดเลยค่ะทอทหารมีทออะไรบ้างทอนางมณโฑทอผู้เฒ่าทอธงนะคะอ่ะคู่เสียงของเขามีซอโซ่มีคู่เสียงไหมคะไม่มีขีดแดดค่ะชอช้างเมื่อมีชอช้างจะต้องมีชอกระเชออ่ะ คู่เสียงของเขาคือชอกระเชอนะคะฮอนกฮูกมีคู่เสียงไหมไม่มีครบ14ตัวไหมมานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ตัวเป๊ะค่ะ14ตัวแล้วนะคะทีนี้ต่ำอักษรต่ำมี24ตัวไปหานะคะทีนี้เขาเรียกว่าต่ำเดียวคำว่าต่ำเดียวคืออักษรต่ำที่ไม่มีคู่เสียงเลยนะคะก็คืองูใหญ่นอนอยู่อยู่ก็คือยอยักษ์นะคะไม่ อยู่ยอยักษ์นะไม่ได้มีออ่างเข้ามาร่วมนะคะอยู่ณ ริม นะคะโอ้ขอโทษค่ะเด็กๆอันนี้ผิดนะคะเป็นรอเรือนะคะอ่ะอันนี้ผิดนะคะผิดขอโทษนะคะริม วัดโมลีโรครบ10ตัวไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวครบ10ตัวนะคะครบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ14บวก10ก็เป็น24ตัวตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเทคนิคในการจำของเด็กๆนะคะเด็กๆสามารถเอาเทคนิคของคุณครูจิ้มไปใช้ได้นะคะทุกครั้งที่คุณครูให้งานคุณครูจะเขียนแบบนี้ลงในกระดาษเลย หรือมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งจำง่ายๆหาอักษรกลางกับอักษรสูงออกมาก่อนหาอักษรกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้ออกมาก่อนนะคะที่เหลือจะเป็นอักษรต่ำหมดเลยเพราะทำไมถึงบอกว่าหา เทคนิคตัวนี้ออกเพราะว่า อักษรกลางกับอักษรสูงมันน้อยแต่อักษรต่ำมันเยอะนั่นเองนะคะนี่คือเทคนิคที่คุณครูจิ้มเอามาแชร์นะคะให้เด็กๆดูว่าคุณครูจิ้มจำได้อย่างไรนะคะอ้าว สำหรับคลิปนี้นะคะ เรา ก็ รู้จัก เทคนิคในการจำไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่แล้วเนาะ ก็คุณครูจิ้มก็ฝากให้เด็กๆนะคะเอากลับไปทบทวนให้ครูจิ้มด้วยนะคะ อยากให้เด็กๆจำได้อยากให้เด็กๆเก่งนะคะอ้าวเห็นไหมคุณครูมีตัวนี้ให้ดูอีกนิดนึงนะคะ เหมือนกันค่ะ พอจำได้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราจำตัวนี้ถ้าเราจำพวกตัวนี้ได้หมดแล้วนะคะ ที่เหลือมันไม่ใช่สิ่งยากเลยค่ะเด็กๆคะ สักครู่นะคะอ่ะ นี่ค่ะถ้าเราจำอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำได้นะคะเราก็จะผันวรรณยุกต์ตารางนี้ได้นะคะอันนี้ครูจิ้มทำไว้นะคะให้เด็กๆดูว่าการผันวรรณยุกต์ของเขาอักษรกลางก็คือตัวนี้สูงต่ำนะคะนี่ไงคะที่ครูจิ้มบอกว่าอักษรต่ำนะคะรูปกับเสียงจะไม่ตรงกันเนี่ยค่ะรูปกับเสียงจะไม่ตรงกันรูปเอกเสียงโทเห็นไหมคะค่าขาคา ค่าขาเห็นไหมคะรูปวรรณยุกต์เอกเสียงจะเป็นโทรูปวรรณยุกต์โทเสียงจะเป็นตรีนะคะอ่ะ เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูยังต้องต่อเนื่องกันนะคะในคลิปที่5ต่อไปยังจะวนเวียนอยู่ในการผันวรรณยุกต์อยู่นะคะยังไม่ไปไหนค่ะเด็กๆยังมีต่อนะคะเดี๋ยวเราจะมา เรียนต่อในคลิปที่5นะคะขอให้เด็กๆติดตามครูจิ้มไปนะคะหรือถ้าใครมีเวลานะคะไปเปิดคลิปที่5ต่อได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูไม่มีงานนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันคลิปที่5ถ้า ว่างไม่มีอะไรทำ ไปค่ะไปเปิดต่อเลยสำหรับคลิปที่4นะคะคุณครูจิ้มขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปที่5ค่ะบ๊ายบาย คุณครูจิ้มขอปิดเลยนะคะ